สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับกระผมเท่านินจาพารวยนะครับก็กลับมาพบกับเจอกับท่านสมาชิกท่าน FC อีกแล้วนะครับวันนี้ครับ วันนี้จะมานำเสนอแนวทางเป็นชนเด่นล่างนะครับ ชนเด่นล่างปี 64 นะครับที่ดีที่สุดนะครับและก็มี FC ถามหาเยอะที่สุดชุดนี้นะครับครับ ทุกๆงวดก็ผ่านฉลุยมาทุกงวดนะครับครับแต่ว่างวดต่อไปนี้นะครับประจำ 16 ตุลาคมนะครับจะเป็นยังไงจะได้เลขอะไรนะครับเรามาดูกันนะครับ สูตรชนเด่นล่างนะครับ3ตัวมาตัวแบบชัวร์ๆแบบชัดๆนะครับเดินดีที่สุดนะครับในรอบปี 2564 มี FC ถามหาเยอะที่สุดและวันนี้ก็จะมานำเสนอพร้อมกับปักหลัก10ล่างนะครับเดินแบบยาวๆสวยๆชัวร์ๆเช่นกันนะครับงวดที่แล้วก็ผ่านฉลุยนะครับแล้วก็ชนเด่นล่าง3ตัวงวดที่แล้วก็ผ่านฉลุยนะครับครับเราก็มาดูมาชมกันต่อนะครับสูตรไหนดีเราก็เก็บไว้ใช้นะครับเดินหน้าต่อไปถ้าสูตรไหนผิดถ้าสูตรไหนมันร่วงนะครับเราก็วางมือไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะครับครับอย่าลืมนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็ขอความกรุณานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระผมนะครับเท่านินจาพารวยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเราจะได้มีช่องทางนี้ไว้แบ่งปัน ข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับสำหรับท่าน FC ใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับถ้าหากว่าท่านสนอกสนใจแนวทางของกระผมเท่านินจาพารวยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด่นบนเด่นล่างนะครับ10บน10ล่างหน่วยบนหน่วยล่างนะครับเด่น2ตัว1ตัว3ตัวมีครบจบกระบวนการใน ช่องนี้นะครับของเท่านินจาพารวยนี่แหละครับครับเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ชุดนี้ก็ใช้มาเป็นประจำประจำนะครับแล้วก็เข้ามาทุกๆงวดทุกๆงวดตลอดนะครับ3ตัวมาตัวล่างแบบชัวร์ๆชัดๆมาดูกันว่างวดนี้จะได้อะไรครับก็ฝากคำเตือนก่อนนะครับ ครับก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางไว้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลทุกๆครั้งด้วยนะครับ ครับท่านสมาชิกครับท่านก็จะเห็นว่าสูตรนี้นะครับก็เริ่มมาตั้งแต่ต้นปี 2564 เลยทีเดียวนะครับครับเลขที่ออก 97 ก็ติด 9 นะครับชนได้ 3 ตัวติด 9 นะครับ 97 พอ 39 นะครับก็ติด 3 นะครับ 73 ก็มา 2 ตัวเลยนะครับ 37 ครับงวด 91 ก็มาติด 1 นะครับงวด 05 ก็ติด 0 งวด 56 ก็ติด 5 นะครับงวด 18 ก็ติด 1 งวด 14 ก็ติด 1 นะครับงวด 45 ก็ติด 4 ส่วนงวด 17 นี้ผิดไป 1 งวดนะครับสำหรับปี 2564 นะครับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่างผิดไป 1 ครั้งครับงวด 17 นะครับเพราะว่าชนเด่นของเราคือ 026 ก็ผิดไปครับแล้วก็เข้ามาคืนในงวด 29 นะครับปั้งนี่ครับ29 นะครับสูตรเราชนเด่น 268 นะครับติดเลข 2 ครับงวด 70 ถัดมานะครับชนเด่น 046 ติด 0 ครับ งวดถัดมานะครับออก 69 นะครับชนเด่น 359 นะครับออก 69 ครับ ครับงวดถัดมานะครับ359 อีกนะครับออก 23 นะครับออก 23 ออก 23 นะครับแล้วก็ งวดถัดมานะครับ ก็ออก 79 นะครับ 79 อันนี้ชนเด่น 137 นะครับปังเลข 7 นะครับติด 7 ครับลื่นไหลนะครับจุดนี้นะครับสูตรนี้ลื่นไหลครับมีหลายท่านเสียดายมีหลายท่านถามหากันอย่างครึกโครมเลยละครับชุดนี้นะครับขาดชุดนี้ไม่ได้ว่างั้นถ้าขาดชุดนี้แล้วก็อดเลยว่างั้นนะ <laughs> ครับ FC มาหลังใหม่เลยครับบอกว่าชุดนี้ขอหน่อยอาจารย์ว่างั้น ถ้าขาดชุดนี้แล้วก็โอ้โห ขาดใจเลยว่างั้นขอชมทุกงวดขอดูทุกงวดครับถ้าตราบใดที่ยังเดินดีที่ยังรื่นไหลนะครับสูตรไหนก็ยังเดินดียังรื่นไหลกับผมก็จะมานำเสนอให้แบบนี้เป็นประจำไม่ต้องกลัวนะครับ ครับก็ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับออก 90 นะครับ 90 นี่ก็ชนเด่นได้ 159 นะครับปั้งเลข 9 อยู่ตรงนี้นะครับออก 90 ครับแล้วงวดที่ผ่านไปเมื่อตะกี้นะครับงวด 1 ตุลาคม 2564 นะครับทั้ง 2 สูตรของเราเนี่ยครับทั้ง 2 สูตรของเรานี่ชนกันนะครับ359 นะครับ359 นะครับ ปรากฏว่าเลขรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ท้ายรางวัล 2 ตัวล่างเลขที่ออก 83 นะครับ 83 นะครับปัง เลข 3 นะครับ เลข 3 นี่ครับออก 83 นะครับติด 3 นะครับ นี่ครับไม่พลาดครับไม่พลาดนะครับงวดต่อไปจะเป็นยังไงนะครับก็ให้ท่านสมาชิกให้ท่าน FC นะครับ เก็บไปคิดพิจารณากันเองนะครับตัดสินใจกันเอาเองนะครับเพราะกับผมก็พูดเตือนมาตลอดว่าสูตรทุกสูตรแม้ว่าจะเดินมาดีสักแค่ไหนมันก็เป็นเพียงแค่สถิติแนวทางตามความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับสิ่งที่แน่นอนที่สุดและชัดเจนที่สุดก็คือกองสลากตักขึ้นมาจับขึ้นมาชูให้เราดูนั่นแหละครับของจริง <laughs> ครับเราก็เพียงคิดค้นแนวทางขึ้นมานะครับครับและทีนี้นะครับ เรามาดูงวดต่อไปนะครับงวดที่จะถึงนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับนี่ครับผมทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ เลขชุดเด่นล่างนะครับชนเด่นล่าง3ตัวมา1ตัวแบบชัวร์ๆชัดๆประจำปี 2564 ในงวด 16 ตุลาคมนะครับ 16 ตุลาคม 2564 ก็คือนะครับทั้ง2สูตรนี้ชนกัน 1 3 7 นะครับ 1 3 7 นะครับนี่ครับอ้าวแคปเอาไว้ดูกันนะครับ 16 ตุลาคม 2564 ครับ เลขต่อไปนะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวเลขล่างนะครับ เราทำได้หรือคำนวณออกมาได้ชนกันแล้ว137เป็นตัวเด่น แบบชัดเจนนะครับส่วนว่าจะมาหรือไม่มานั้นก็เป็นอีกเรื่องนะครับ <laughs> อันนี้ว่ากันตามสูตรนะครับว่ากันตามทางเลขตามความน่าจะเป็นนะครับท่านสมาชิกทุกท่านครับ ครับให้ท่านเก็บไปคิดพิจารณากันเอานะครับทีนี้ก็ผมก็จะมาบอกสูตรนะครับสำหรับท่าน FC ใหม่ที่เข้ามาใหม่นะครับครับสำหรับท่าน FC เก่าที่ผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็สบายใจไปแล้วล่ะครับนะครับได้สูตรไปนอนคิดนอนทำไปทบไปทวนกันสบายใจแห่มไปแล้วนะครับ <laughs> สำหรับท่านที่เป็นสมาชิกใหม่หรือ FC ใหม่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมนะครับครับผมจะบอกวิธีทำสูตรตอนนี้แหละครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับกดติดตามเอาไว้ครับเพื่อว่าผมมีข้อมูลข่าวสารอะไรลงไปปุ๊บท่านก็จะเห็นปังขึ้นมาเลยนะครับ <laughs> มาเก็บวิธีทำกันไว้นะครับ FC ใหม่สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมครับ มาดูกันตรงนี้นะครับ <coughs> สูตรที่1นะครับสูตรที่1ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรด้านหน้าสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับสูตรที่1นะครับเป็นสูตรด้านนี้นะครับ วิธีทำนะครับวิธีทำ ก็รางวัลที่1นะครับอันนี้รางวัลที่1นะครับ <coughs> ประธานอภัยนะครับรางวัลที่1แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่2นะครับครั้งที่2ครับ เลข3ตัวครั้งที่2นะครับอันนี้นะครับเอาให้ชัดๆนะครับนี่ครับรางวัลที่1นะครับผมจดไว้ให้ แล้วก็3ตัวครั้งที่2นี่นะครับครั้งที่2นะครับใช้ใบตรวจใบนี้สบายใจนะครับตักครั้ง1ตักครั้ง2ตักครั้ง3ตักครั้ง4ขึ้นมาเลยครับไม่ต้องสับสนครับหยิบขึ้นมาเรารู้เลยนะครับ อันนี้เป็นตักครั้งที่2นะครับหรือว่าเลข3ตัวครั้งที่2นะครับ361นะครับ แล้วทีนี้ทำยังไงครับทีนี้ก็เอาหลัก10ครับนำหลัก10ท้ายรางวัลที่1นะครับนำหลัก10รางวัลที่1มาบวกกับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยครั้งที่2ที่ผมจดไว้ให้เนี่ยครับก็เท่ากับ7บวก1นะครับ7บวก1ก็จะได้8 1 4 7 0 3นะครับ8 1 4 7 0 3ตามนี้นะครับงวด16ตุลาคม2514นะครับ2564ทีนี้สูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็คือสูตรนี้นะครับสูตรทางฝั่งนี้นะครับสูตรที่2คือฝั่งนี้นะครับนี่อันนี้นะครับครับอันนี้เป็นสูตรที่1นะครับนี่สูตรที่ ทีนี้สูตรที่2ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้อย่าสับสนนะครับ สูตรที่2นะครับ ก็ให้ท่านใช้นะครับ เลข3ตัวนะครับครั้งที่2นะครับแล้วก็เลข3ตัวครั้งที่4นะครับ ครับเลข3ตัวครั้งที่2และเลข3ตัวครั้งที่4 <coughs> ประธานอภัยนะครับเอามาดูตรงนี้กันชัดๆครับ3ตัวครั้งที่2นะครับครั้งที่2 3 6 1นะครับครั้งที่4นะครับ4 4 9นะครับ ครั้งที่2 3 6 1ครั้งที่4 4 4 9ตามนี้นะครับตามใบตรวจใบนี้นะครับผมใช้ใบนี้มา10 20 30 ปีแล้วครับใช้แต่ใบนี้นะครับมันจะเป็น1 2 3 4เลยนะครับ และทีนี้นะครับก็ ให้ท่านนำนะครับหลักร้อยครั้งที่2นะครับหลัก10ครั้งที่2นะครับแล้วก็มาบวก หลัก10ครั้งที่4นะครับ ร้อยครั้งที่2 10ครั้งที่2มาบวก10ครั้งที่4ก็คือ3บวก6บวก4นะครับ ก็จะเท่ากันกับ13นะครับบวกรวมแล้วนะครับได้13ก็ให้เอา3วางป้องนะครับ เอา3วางนะครับแล้วก็เป็นบวก2บวก2นะครับก็เป็น3เป็น5เป็น7เป็น9เป็น1นี่ครับนี่คือสูตรนี้นะครับนี่คือสูตรนี้ครับท่านสมาชิกที่สนอกสนใจก็อย่าลืมนะครับแคปเอาไว้ดูแคปเอาไว้ใช้กันนะครับ แนวทางที่ผมบอกให้นะครับก็อยู่ตามนี้นะครับครับแล้วก็ผลลัพธ์ออกมานะครับมันก็จะได้ตามนี้นะครับครับสูตรที่1สูตรที่2นะครับก็ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังมีอีกนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ยังมีอีกครับคือสูตรต่อไปนี้นะครับผมจะนำเสนอให้เป็น10ล่างนะครับอันนี้ก็เดินดีนะครับใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยนะครับดูกันครับ10ล่างนะครับสูตรต่อไปนะครับวิธีทำพร้อมเสร็จนะครับ <coughs> ประธานอภัยนะครับ วูบวีบวูบวีบสักหน่อยนะครับ <coughs> ครับสำหรับสูตรนี้เป็น10ล่างนะครับเอามาแถมคู่กับเลขเด่นเมื่อกี้ครับกับเลขเด่นได้ ชนกันนะครับ3ตัวเมื่อกี้ครับชนเด่นล่าง3ตัวก็คือ1 159นะครับ อ๋อประธานอภัยนะครับชนกัน137นะครับ137นะครับประธานอภัยนะครับเมื่อกี้นะครับ ชนกันที่137นะครับทีนี้ปักหลัก10นะครับอันนี้ก็เดินมาดีนะครับเริ่มจาก เอาสั้นๆหน่อยนะครับเอาจาก56อ้าว เลขท้าย2ตัวออก56นะครับก็หลัก10เลข5นะครับ แล้วก็ออก18นะครับหลัก10ก็ติด1นะครับออก14นะครับหลัก10ก็ติด1ออก45หลัก10ก็ติด4นะครับ ออก17นะครับหลัก10ก็ติด1อีกนะครับ งวดที่ออก29หลัก10ก็ติด2งวดที่ออก70หลัก10ก็ติด7งวดที่ออก69นะครับ หลัก10ก็ อันนี้สะบัดนะครับสะบัดงวดเดียวนะครับสะบัดงวดเดียวครับปีนี้นะครับสะบัดงวดนี้คือไปติดหลักหน่วยนะครับ9ตัวนี้ไปติดหลักหน่วยครับพองวดถัดมาก็เข้าคืนเลยนะครับครับงวดที่ออก23ก็ติด2นะครับปักหลัก10นะครับแล้วก็งวดที่ออก79นะครับงวดที่ออก79ก็ติด7นะครับปักหลัก10นะครับล่างนะครับ ครับแล้วก็งวดที่ออก90นะครับปัก10ล่างก็คือ9นี่เองครับนะครับปักหลัก10ล่างนะครับ9ปังเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ งวด ที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาก็คือ วันที่1ตุลาคมนะครับ2564นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวเลขที่ออก83นะครับ83นะครับปังนะครับ นี่ครับเลข8นะครับปักหลัก10ล่างนะครับเลขที่ออก83นะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็งวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับ ก็จะได้เนี่ยครับผมทำไว้ให้นะครับงวดต่อไปก็จะได้เป็น80246นะครับ80246นะครับ ครับอันนี้วิธีทำนะครับ วิธีทำ <coughs> วิธีทำอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ วิธีทำผมจดไว้ให้อยู่ตรงนี้นะครับ เอาอย่างนี้นะครับวิธีทำให้ใช้หน่วยครั้งที่1นะครับ หน่วยครั้งที่1นะครับก็ บวก10ครั้งที่4บวกหน่วยครั้งที่4นะครับ ใช้หน่วยครั้งที่1บวก10ครั้งที่4บวกหน่วยครั้งที่4ทีนี้มาดูตามนี้ นะครับนี่คือหน่วยครั้งที่1นะครับก็คือเลข5นะครับ ครับแล้วก็10ครั้งที่4นะครับ หน่วยครั้งที่4ก็เป็น4เป็น9นะครับอันนี้ก็ ประธานอภัยนะครับแป๊บหนึ่ง มองไว้ที่ตรงนี้ ครับอันนี้ให้เดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับ10ล่าง10ล่างนะครับให้ใช้หน่วยครั้งที่1ก็คือ2 8 5นะครับ แล้วก็4 4 9นะครับ ก็ ใช้หน่วยครั้งที่1 5นะครับ นี่ครับเท่ากับ5นะครับ บวก4นะครับ บวก9นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 18 นะครับ 5 กับ 4 เป็น 9 9 เป็น 18 ก็ใช้ 8 นะครับเนี่ยครับ ใช้ 8 เดินเลยนะครับ ก็ 8 0 2 4 6 นะครับ8บวก0นะครับ8บวก2นะครับ ก็เป็น 10 นะครับ แล้วก็บวก 2 อีกนะครับ ก็เป็น 2 นะครับ เป็น 4 นะครับ เป็น 6 นะครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ครับ ผลลัพธ์ได้ 8 นะครับ เอา 8 วางแล้วเอาตัวท้ายวางนะครับ วางป้องลงไปนะครับ บวก 2 บวก 2 บวก 2 นะครับ ก็เท่ากับ 8 0 2 4 6 นะครับกับแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนอกสนใจนะครับ 10 ล่างนะครับ อันนี้ผมก็แถมให้แล้วนะครับ สนอกสนใจเอาไว้ใช้กันนะครับ ก็แคปไว้เลยนะครับ อันนี้10ล่างนะครับ คือ ผมทำให้ดูนะครับ ตัวอย่างเมื่อกี้นะครับนี่ครับให้ใช้หลักหน่วยครั้งที่1นะครับ แล้วก็10 ครั้งที่ 4 หน่วยครั้งที่4นะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ขอฝากนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกระผมเท่านินจาและพารวยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านสมาชิกใหม่ AFC ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ถ้าหากว่าท่านสนอกสนใจแนวทางแบบนี้นะครับ ก็ขอความกรุณานะครับฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อข้อมูลข่าวสารอันรวดเร็วทันใจนะครับครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับกับผมจะนำเสนอหลักร้อยบนนะครับ หลักร้อยบนนะครับ เดินดีที่สุด FC ถามหาเยอะที่สุดครับครับ เดี๋ยวว่างๆสัก คลิปต่อไปเร็วๆนี้แหละครับ ผมจะลงให้นะครับ ปักหลักร้อยบนที่เดินดีแบบชัวร์ๆนะครับ2สูตรชนกันด้วยครับ เที่ยวนี้ผมจะลงให้2สูตรเลยนะครับ ครับ แล้วก็ยังมีอีกชุดเด่นล่าง3ตัวอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เดินดีที่สุดในปี 64 นี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านครับ